ตอบอยู่
สวัสดีครับ
อ่ะเริ่มเลย
เอาวันนี้เป็นไงบ้างครับ แบบว่าได้มามี fan meeting ใช่ไหมมันคือแฟน
ใช่
fan meeting ครั้งแรกของเรา
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ที่จะได้แบบเอ่อมีบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็จะได้ใกล้ชิดกับ เอฟ ซี กับแฟนคลับครับ
อืมซีแกรมล่ะลูก
ดีใจเหมือนกันครับ ตื่นเต้นครับ
วันนี้เรามีเตรียมอะไรมาให้แบบแฟนคลับได้แบบได้ชมบ้าง
มีหลายอย่างครับ มีเกมมีเกมด้วยครับ
เออ spoil ได้ไหมมีอะไรแบบแบบว่าที่แบบเราจะได้แบบร่วมกับแฟนคลับ
เกมอะไรครับ
เกม
ก็มีก็มีเกมครับแล้วก็กิจกรรมการแสดงร้องเพลงครับ
เออ
เพื่อเป็นการใกล้ชิดกับ เอฟ ซี กับแฟนคลับนะครับ แล้วก็เป็นเกมอาของแต่ละกลุ่มที่ทางทีมงานได้จัดเตรียมไว้อ่าที่จะร่วมกันกับ เอฟ ซี ครับ
การร้องเพลงนะฮะ
ใช่ครับผม
เรามีเพลงฮิตอะไรมาเล่นร้องวันนี้บ้างไหมครับ
มีไม่รู้เพลงอะไรครับ แม่กลองใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไร
พบรักที่แม่กลองครับ
เอออ่ะน้องซีแกรมรู้สึกไงบ้างกับเพลงเราที่ออกไปแล้วยอดวิวมันแบบว่า
ตอนนี้เท่าไหร่
สูงขึ้นต่อเนื่องเลยเออ
รู้สึกดีใจครับเพราะไม่คิดว่าจะได้ยอดวิวเยอะขนาดนี้ แต่ก่อนก็ดูของพี่ๆเขาครับ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ หรือมี เอ็ม วี เพลงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวนี้เห็นว่าเราเองก็สามารถเดินทางเองไปไหนมาไหนเองขึ้นเครื่องเองคนเดียวได้แล้วอย่างนี้เริ่มเก่งแล้วใช่ไหมลูก <laughs> คือตอนนี้แม่แพรวๆก็คือปล่อยปล่อยเราจัดการตัวตัวเองเลย
ยังไม่ถือว่าปล่อยครับเพราะว่าเพราะวันนั้นคุณครูไม่ว่างก็เลยได้ไปเองครับ
ชอบมากครับมีใจรักมากอยากมามากนะครับ แต่ว่าใจครูก็อยากให้เรามาพบกันวันศุกร์อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าวันนั้นก็คือน้องหยุดแต่ว่าคุณครูก็ต้องไปทำงานนะครับ น้องก็เลยบอกว่าอยากไปเองครูอยากลองฝึกตัวเองอยากลองฝึกเดินทางคนเดียวนะครับเราก็แอบคิดอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าก็เห็นน้องแบบมาแบบมาถึงผู้ใหญ่แบบยังไงอะครับก็เราก็รู้สึกดีใจที่แบบน้องได้ฝึก ฝึกตัวเองด้วยครับ
แล้วครูรู้สึกยังไงบ้างที่แบบณวันนี้น้องมีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับดดีใจแบบทุกครั้งที่ดูคลิปนะครับ แล้วก็พยายามแบบดูคลิปเก่าๆ เห็นคลิปเก่าๆที่เราอ่ะที่เราถ่ายร่วมกันใช่ไหมครับ ตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วก็เห็นน้องมาถึงทุกวันนี้ก็ดีใจมากครับที่แบบอ่าเราได้ส่งเสริมลูกศิษย์คนหนึ่งแบบเหมือนกับแบบให้เขาได้ถึงฝั่งถึงฝันเขาใช่ไหมครับ
เหมือนเราเองเราก็ตัดสินใจไม่ผิดด้วยในการที่จะพาน้องมาอยู่กับแสงทอง
ใช่ใช่ครับก็เป็นดีใจจนพูดไม่ออกเลยครับ ครับ
ค่ะซีแกรมพี่ย้อนย้อนถามไปสักนิดนึงก่อนหน้านี้เราได้มีการกลับบ้านเนาะแล้วเราก็ได้มีการนำเงินจากพวงมาลัยจากแฟนๆไปให้ที่บ้านรู้สึกไงบ้างลูก
รู้สึกดีใจครับได้หาเงินเองให้ย่าแต่ก่อนก็ขอเงินย่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ลำบากย่าครับ
อืมแล้วย่าได้พูดอะไรกับเราไหมลูก
เอามาหลายๆเด้อ
ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่มาอยู่กับแสงทองได้จับเงินเยอะสุดเท่าไหร่ครับที่เอากลับไป ให้คุณที่บ้าน
คุณย่าเออ
หกหมื่นครับ
โอ
อืม
้
ตั้งเป้าเราจะต้องเอากลับไปเยอะกว่าเดิมไหม
ครับ
ปีหน้า
<laughs>
เอออ่ะทีนี้มาถึงครูชินจังบ้างค่ะกับ feedback ที่ล่าสุดก็คือได้ไปร่วมเล่น
ครับ
เอ็ม วี กับวัดศิวดลเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับก็ได้ไปร่วมเอ่อร่วม เอ็ม วี นะครับเพลงเอ่อเพลงของพี่วัดศิวดลแล้วก็ได้ร่วมกับน้องอุ๋งอิงน้องต้าวหยองแล้วก็คุณนัทสุรศักดิ์ครับก็
อืม
ถือเป็นศิลปินแบบ จะว่ายังไงอะครับ <laughs> ก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมได้ร่วมได้ร่วมถ่ายทอดผลงานด้วยกันนะครับได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันครับ
อืมวันนั้นการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
สนุกมากครับสนุกมากน้องอุ๋งอิงน้องต้าวหยองก็น่ารักทุกคนในกองถ่ายพี่วัดเองก็น่ารักมากครับ
อืมการถ่ายทำมันได้มีการแบบเร่งรีบไหมเพราะแต่ละคนคิวงานก็คือแบบแน่นเลยเพราะถ่ายจบก็คือต้องไปงานกันต่อ
อ๋อ ใช่ใช่ครับทุกคนคือคิวงานคืออยู่ไกลจากที่ถ่ายทำมากนะครับถ่ายแล้วก็ต้องรีบถ่ายแล้วก็ต้องรีบไปงานของแต่ละคนอย่างเงี้ยครับเวลามันก็จำกัด <laughs>
<laughs> ก็คือรีบ
ใช่ครับก็คือรีบพี่วัดเองก็ต้องไปงานที่เอ่อเดินทางไกลต้าวหยองก็ไปที่อุบลเลยมั้งครับวันนั้น
อืม
ครับผม
กับการได้ร่วมงานกับน้องๆที่แบบว่ามีชื่อเสียงแล้วเป็นไงบ้างคะคุณชินจังคะ
ดีใจครับคิดไม่ถึงเลยครับว่าจะได้มาร่วมว่าจะได้มีผลงานร่วมกันกับน้องๆครับเพราะว่าน้องๆของแต่ละคนก็อย่างเช่นน้องอุ๋งอิงน้องต้าวหยองอย่างนี้ก็เป็น เป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรครับเป็นเป็นคนที่มีชื่อเสียงเลยแหละนะครับเราได้มาแสดงร่วมร่วมกับน้องเราก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้ไปเอ่อแสดงร่วมกับน้องครับ
อืมแรกๆมีเก่งไหมคะพอเจอกันหน้ากันเหมือนเจอกันครั้งแรกป่ะคะ
ก็ไม่ถือว่าเก่งนะครับเพราะว่าน้องๆแต่ละคนน่ารักมากนะครับน้องๆแต่ละคนน่ารักมากแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนมากครับ
อืม
ครับ
ค่ะในส่วนของซิงเกิลของคุณชินจังล่ะคะจะเตรียมออกเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
อ๋อ อ๋อส่วนเอ่อในซิงเกิลของคุณชินจังนะครับตอนนี้ก็เข้าห้องอัดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ารอ
อืม
เอ็ม วี นะครับรอถ่าย เอ็ม วี เพราะว่า บอสได้ประสานกับนาง เอ็ม วี นะครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่คิวงานทองพอสมควรนะครับ
อืม
คิวงานเยอะพอสมควรต้องรอคิวนะครับ
อืม
อ่า
ลุ้นกว่าเพลงก็คือลุ้นกว่าก็คือลุ้นนางเอก เอ็ม วี นี่แหละครับ
อ่า
อันนี้อันนี้ได้มีการเปรยมายังคะว่านางเอกจะเป็นคนในค่ายเราไหมหรือว่าเป็นคนนอกค่ายเลยยังไงคะ
ไม่ไม่ครับนางเอกไม่ใช่คนในค่ายไม่ใช่คนในวงแสงทองฟินแลนด์นะครับ
พูดไปเรารู้จักเลยไหม พูดปุ๊บ
พูดไปแล้วรู้จักครับเป็นวินาทีเอ่อวินาทีนี้ต้องให้เขาอะครับ
อ่
โอ้
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
า
โซบีป่ะคะใช่โซบีไหมคะ
โซเบีย
นิลุยชาแนล
นี่ลุย Channel ไม่ใช่สมาชิกในวงนะครับ ใช่ครับ
แต่แต่เป็นสมาชิกจากวงอื่นอย่างนี้
ใช่ครับบอสบอกว่าสวยมากนะครับพูดมาเนี่ยก็คือต้องรู้จักทุกคน
เออ เออ
อืม
ครับ
เป็นเป็นเป็นหมอลำได้ไหมคะ
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ขอพูดได้ไหมครับ
เป็นหมอลำไหมคะ
ไม่ขอพูด
อันนี้อันนี้อันนี้ขออุบไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่น่าลุ้นนะครับ
เอ อ
อืม
ถ้าบอก
จะจะมีแผนถ่ายเมื่อไหร่คะสำหรับเอ็ม
เออ
วี
อ่าตอนนี้ก็ รอคิวนางเอก เอ็ม วี ครับ
อืม
ครับก็ต้องรอให้แบบว่านางเอก
อ๋อ
เอ็ม วี แบบ คิวที่มันว่างที่มันที่มันแบบว่างตรงกันจริงๆอะครับ
อ๋อแต่แสดงว่าเราเคาะเคาะคิวเขาไปแล้วใช่ไหมนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับคอไปแล้วจองเรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
จองไว้แล้วแต่ยังไม่ได้คิวถ่าย
ใช่ครับผม
อันนี้เราเป็นคนเลือกเองไหมคะนางเอก เอ็ม วีหรือว่าทาง
บอสเป็นคนเลือกเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับตอนบอสบอกตอนแรกคือตกใจมากแบบ
อ่า
เราก็เป็น เอฟ ซี เขาตั้งนานแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้เราไม่คิดว่าเราจะได้เขามาร่วม
อ่า
นะครับ
เออ
เราไม่คิดว่าเราจะได้เขามามาร่วม
บอก
ในผลงานเพลงของเราอย่างเงี้ยครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมคะ
จริงๆพอพอใส่เสียงไปแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงเรา
ก็
มันเป็นแนวไหนอะไรยังไง
เป็นแนวลูกทุ่งอินดี้ครับ
อืม
ใช่ครับเป็นเป็นแนวลูกทุ่งอินดี้ครับ
ก็คือมันจะออกมาในสไตล์เราเพราะเหมือนก่อนหน้านี้ทางทางเอ่อหัวหน้าค่ายก็บอกเราว่าเราเสียงอาจจะไม่ได้แบบว่า
ใช่ใช่ครับ
ดีขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือผมเป็นคนที่ชอบหมอลำแต่ว่าเสียงเรามันไม่ได้มาทางหมอลำ
อืม
มันจะเป็นแนวอินดี้มากกว่าครับเพราะว่าหนึ่งคือ ลูกเอื้อนเรามันไม่มันไม่เหมือนหมอลำใช่ครับผม
แอบกดดันไหมคะเพราะว่าของลูกศิษย์เรานี่ก็ไปเป็นล้านวิวแล้วนะเออน้อยกลัวน้อยกว่าน้องไหม
กลัวกลัวยอดเราน้อยกว่าน้องซีแกรมไหม
ส่วนส่วนเรื่องยอดวิวก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กังวลครับก็ก็อยู่ที่ความเมตตาความ
มา
การสนับสนุนของ เอฟ ซี นะครับ
อืม
ครับ
อืม แล้วซีแกรมมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหมลูกเอาจะเอากี่ล้านวิวดี
เออ
อยากได้ประมาณยี่สิบล้านนะคะ
เออ
ตอนนี้สองล้านสองล้านห้าสองล้านสี่ครับ
อืม
เออ
สองล้านสี่สองล้านห้าครับ
ใช่อ่ะท่อนสักท่อนได้ไหมคะ
อ่ะ
สักท่อนสิลูกสักท่อนสิ
เออ
ใจประสงค์สร้างบุตรพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนางขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลองอายบ่าวอีสานมาเจอน้องคันเว้ายามท่ามทองอยากยาแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพายอีสาน
เออ ซีแกรมอ้อนแฟนๆหน่อยลูกให้เข้าไปให้ถึงยี่สิบล้านวิวเลยอ้อนแฟนๆให้เข้าไปดูหน่อย
อืม
อ้อนแฟน
อ้อนแฟนๆลูก
ออนพี่พี่พี่ออนพี่พี่แม่แม่หน่อยลูก
เชิญชวนแฟนๆเลยค่ะ
เออเชิญชวนแฟนๆเออฝากฝากอย่างเงี้ยลูก
เชิญชวนแฟนๆเข้าไปฟังผลงานเพลงน้องซีแกรม
<laughs>
อ่า
อ่ะน้องงงเหรอ
ฝากแฟนๆให้กดเข้าไปดูให้ฟังไปฟังเพลงเรา
ฝากแฟนๆเข้าไปกดดูฟังเออ
ฝากเข้าไปฟังเพลงน้องซีแกรมหน่อยนะครับ
ใน YouTube
ฝากเข้าไปฟังเพลงพบรักที่แม่กลองของน้องซีแกรมหน่อยนะครับ
เออ
ขอยี่สิบล้านวิวเลยครับ
ขอยี่สิบล้านวิวเลยครับ
เออ โอเ
โอเคนะ
คร
ค
ค่ะ
ับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ฮะ
เอาท่อนประหารปะ
เออทำไม
เออมีท่อนประหารไหมลูก
มัน มันมัน
อยากได้ท่อนฮุก
ท่อนประหารท่อนไหนครับ
อ่ะ
ไม่มันมันเป็นไวรัลอ่ะคน
เอาสูงๆเลยอ่ะ
เออ
เออขอท่อนประหาร
บอกอยากให้เรา
เอาแบบบีดใช่ไหม
หน่อย
ลองร้องเพลงแม่แพรวอ่ะปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
เอาสรุปเป็นไง
อ่ะสรุปเอาเพลงไหนแน่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องงง
เอาท่อนประหารก่อน
อ่า
อ่ะ
เอาบาดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับมาอีสานไทยปนกันใจอายสั่นแล้วมาเจอนวลนางตะต่างลางอะเลียงลางพาเดินพูดไทยแล้วก็เขินย้ำมองอีน้องคันสองเขาจ้องมองตาพายาง ยางยางยางขันยางอยู่ข้างนำเที่ยวเราไปสองเขาได้ไหวหลวงพ่อบาแหลมขอมาแก้มซ่อนใจน้ำบานขอเป็นหวานมาห่วมสนน้ำพ่อลูกดีฮักกะดอหลานเจ้าพ่อเอ้ย
เอออ่ะอ่ะท่อนอะไรนะ
อะไรนะเหนื่อยแล้วหายใจไม่ออก
เมื่อกี้ขอเลยขอเลยร้องอ่ะอะไรปล่อยน้ำอะไรนะ
ปล่อยน้ำใส่นาน้อง
ปล่อยน้ำเสนาน้อง
อ่ะ
ไอไอจ้ะ
เขาบอกว่าเราร้องเหมือนแม่แพรวเลยอะ
หน้าทุ่งหน่อยเหรอคะ
หน้า
หน้าทงหน่อยน้องแหง อ่า
หน้าท้องน้อยน้องแหง อยากให้อ้ายเข้ามาซอยน้อง อยากให้ลองปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
โอ้
แล้วก็ให้
ไม่รอดตั้งแต่ต้นเลยครับ
อ่ะโอเคถ่ายภาพนิ่งหน่อย
โอเค
ขอบคุณมาก
อินเสิร์ตแล้วนะ